ลูกตื่นแกก็ตื่นลูกหลับแกก็หลับแล้วแกจะเหนื่อยอะไรนักหนา
ที่แม่พูดก็จริงอยู่นะ
แม่คะตองไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะที่เปิดสวิตช์ปุ๊บก็ตื่นปิดสวิตช์ปั๊บก็หลับเวลาลูกหลับตองก็มีงานการต้องทำอีกเพียบเลยนะคะ
ก็เนี่ยแหละที่คุณพีท ไม่ต้องไปเถียงกับแม่เขาหรอกไปลงล่างกัน
โอ้ย ทำไมห้องมันรกอย่างนี้เนี่ย นี่ห้องนั่งเล่นทำไมมันรกขนาดนี้ ทำไมไม่รู้จักเก็บกวาดบ้างตอง เนี่ย ฉันเดินไม่ได้แล้วนะเนี่ยมันเกะกะไปหมดแล้ว
อ้าวแม่ก็ลูกผมหลับไปแล้ว ก็เป็นเวลาพักของตองเขาสิครับ
ตองมันยังตื่นอยู่ เล่นโทรศัพท์จนตาแฉะ ก็ต้องเลิกเล่นโทรศัพท์ซะบ้างนะ
เอานะแม่ก็เดี๋ยวออกไปเก็บกวาดอะไรซะหน่อย ผมมีงานต้องทำอีกนะ ไปไปไป
ก็เป็นอย่างเงี้ยเข้าข้างแต่เมียอยู่ได้
ไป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 
สามีใครเนี่ยน่ารักชะมัดเลย
นี่มันกี่โมงแล้ว ยังไม่ทำกับข้าวอีก กลับบ้านมาก็เล่นแต่มือถือ ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ขอโทษนะคะที่ให้รอ
งานยาวแน่ส่งนี้ เฮ้ยทำงาน ออเดอร์ได้แล้วครับคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ เฮ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์วะ ไม่เป็นไรคนสวยเลี้ยงไว้วันนี้ มีความสุขแล้ว
โห เยอะขนาดนี้หมดไปเท่าไหร่ละเนี่ย
แม่ก็พูดเกินไปค่ะไม่ได้เยอะขนาดนั้นซะหน่อย มันก็ไม่ได้แพงอะไรด้วยของเดี๋ยวนี้สั่งเดลิเวอรี่มาถูกจะตายไปค่ะ
มันถูกก็จริง แต่แกว่างอ่ะแกก็ทำกับข้าวกินเองสิ
ตองว่างที่ไหนล่ะคะแม่ตองเลี้ยงลูกตลอดเวลาเลยนะคะ
แต่ตอนนี้ลูกแกหลับไม่ใช่เหรอ
อืมก็จริงค่ะแต่ว่าต้องขอกินก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเผื่อกินเสร็จแล้วเนี่ยตองจะได้ไปนอนต่อเพราะว่าถ้าลูกตื่นขึ้นมาไม่ได้นอนอีก
แหมฉันก็ว่า ใครทำอะไรตึ้งตึ้งตั้งตั้งแล้วหลานฉันน่ะอยู่ไหน
โอ้ยหลับอยู่ค่ะแม่
หลับอยู่หลับอยู่แกก็ไปกวาดบ้านถูบ้านสิไม่ใช่มากระโดดโลดเต้นอยู่อย่างงี้
อืม
และ
โอ้ย
อีกแล้ว แกล้งหลับอีกแล้ว ลุกขึ้นมาเลยตองลุก ฉันรู้นะแกนอนไม่ได้หรอกเวลาเนี้ย ลุกลุก เฮ้ยตองลุกลุก เหนื่อยเอง ฉันจะเอาอยัางไงกับแกดีนะเบื่อจริง
โอ้ย
บ้านนี้นะ ถ้าฉันไม่ทำสักคนนะ สงสัย รอให้จนต้นไม้เนี่ยนะมันขึ้นรกแล้วก็ ขึ้นเต็มบ้านไปหมดแล้วมั้ง
โอ้ยแม่คะก็ตองออกกำลังกายเสร็จเนี่ยร่างกายตองจะได้แข็งแรงไงคะแล้วตองจะได้มีแรงไปเลี้ยงลูกนานๆเลย
อ้าวแม่ กวาดบ้านอยู่เหรอ มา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 เดี๋ยวผมทำให้
ต้องเลย แกสองคนก็พูดแต่ปากอะเคยทำจริงสักครั้งไหมล่ะ
โหแม่คะก็ตองก็ต้องฟิตหุ่นหน่อยสิเผื่อสามีพาไปเที่ยวข้างนอกขึ้นมาตองจะได้แต่งตัวสวยๆออกไปไง
แม่อย่าเพิ่งดุเลยเดี๋ยวผมทำให้ทีหลังก็ได้
คอยดูเหอะเดี๋ยวลูกแกตื่นขึ้นมาก็บ้านแตกอะพ่อแม่มัวแต่เล่นกันอยู่นั่นเนี่ย
โอ้ยแม่ก็พูดเกินไปค่ะเวลาตองเลี้ยงลูกตองดูแลลูกดีจะตายไป
จริงครับแม่ ถึงงานบ้านเนี่ยตองเขาจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่แต่เรื่องลูกเนี่ยเต็มร้อยเลย
เต็มร้อยแต่บ้านรกเนี่ยนะ โอ๊ย ฉันละปงกับเธอละ
แม่ผัวบางคนคิดว่าลูกสะใภ้ต้องเป็นทั้งเมียทั้งแม่บ้านทั้งแม่ครัวแต่ลืมไปว่าสะใภ้ก็เป็นคนเหมือนกัน